สวัสดีครับทุกคนมาดูกันครับ ผมดักกุ้งไว้ตอนเช้า ตอนนี้เย็นแล้วจะมาดู จะได้หรือไม่ได้ครับ ก็พอได้อยู่นะครับ เยอะอยู่นะครับหลังนี้ ครับมาดูหลังสุดท้ายกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้ก็พอได้อยู่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ